รามเกียรติ์ตอนที่หนึ่งร้อยห้า ราชสารถึงนครปางตาล เมื่อเสนากาลสูรราชทูตจากนครลงกาได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระอุปราชแห่งนครปางตาลก็ได้อ่านพระราชสารต่อหน้าพระพักตร์
ราชสารจากท้าวทศกัณฐ์เจ้ากรุงลงกามายังพระสหายรักพระอุปราชนครปางตาลอันเป็นมงคลสถานบัดนี้นครลงกาถูกรุกรานโดยมนุษย์อหังการนามว่ารามและลักษณ์ได้ยกพลว่านอนล้วนมีฤทธิ์จำนวนมหาศาลข้ามสมุทรมาประชิดเมือง กองทัพศัตรูนั้นได้สังหารสุริยวงศ์พงยักษ์ไปมากมายแม้แต่มยราบกุมภกันและอินทรชิตก็ล้วนแต่มวยปะไล ตัวเราได้ยกพลออกไปรบแต่ก็มิสามารถหักเอาชัยได้ครั้งนี้ตัวเราไม่มีผู้ใดที่จะร่วมใจปรึกษาเรื่องการสงครามจึงได้ขอเชิญพระสหายคู่ชีวิตผู้เรืองฤทธิ์แกล้วกล้าและชำนาญการสงครามให้มาช่วยหาวิธีกำจัดรามลักษณ์เพื่อดับทุกข์ร้อนในนครลงกา
สิ้นเสียงอ่านพระราชสารพญามูลพลัมก็ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันด้วยความโกรธพระอุปราชทรงลุกขึ้นกระทืบบาทแผดเสียงว่า
แม่เม่มนุษย์ตัวเท่าแมงวันรอดูเถิดเราจะบั่นให้เป็นพัทธุลี
แล้วมูลพลัมก็เสด็จออกจากปราสาทไปขึ้นเฝ้าเจ้ากรุงปางตาล มูลพลัมเท้าความให้องค์สหัสเดชะฟังพร้อมทั้งขอพระราชทานอนุญาต
ขอเดชะสมเด็จพระเชษฐาขอพระองค์ทรงเมตตาให้น้องนี้ทูลลายกพลไปช่วยการสงครามพญาทศกัณฐ์พระสหายสนิทด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
ท้าวสหัสเดชะได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดจากสมเด็จพระอนุชาก็ทรงนิ่งตรึกตรอง
อืมสองมนุษย์กับวานอนข้ามสมุทรใหญ่มากระนั้นเชียวหรือเห็นทีจะมีฤทธิ์ที่ไกลจึงได้อาถรรพ์มาต่อกรกับยักษ์อันพญาทศกัณฐ์นั้นก็วงพรหมเมธเรื่องเดชไปทั่วไตรจักรไฉนจึงครั่นครามให้แก่รามลักษณ์ศึกนี้เห็นทีจะหนักพันทวี
คิดแล้วท้าวสหัสเดชะจึงเอ่ยว่า
ดูก่อนน้องรักของพี่ การที่น้องจะยกพลไปช่วยพระสหายผู้เป็นเพื่อนตายนั้นเป็นการสมควรแล้ว ครั้งนี้พี่จะไปกับเจ้าด้วยไปสังหารเสี้ยนศึกที่บังอาจมารุกรานให้ปรากฏเกียรติไว้ในวงยักษ์ไปจนกว่าจะสิ้นฟ้าสุธาทาน เอาละท่านเสนากาลจักรจงไปจัดพลทหารให้พร้อม เราจะไปทำสงครามกับศัตรู
เสนากาลจักรนั้นได้จัดให้พระอุปราชมูลพลัมเป็นทัพหน้าคุมพลสามสิบสมุทรทัพหลวงนั้นล้วนแต่พลทหารผู้องอาจสามารถบ้างขี่ควายสิงเสือกิเลนลาเลียงผาบ้างขี่อูฐจามรีมีทั้งโคเพลาะโคกระทิงโคแดงโคเถลิงบ้างขี่เม่นหมีขี่ช้างขี่ม้าแรดและมังกร ทหารแต่ละตนล้วนถือง้าวทวนหอกดาบปืนยาบางตนถือธนูศร เมื่อเตรียมทัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วองค์สหัสเดชะจึงเสด็จมายังฝ่ายในพระองค์ทรงมีบัญชาแก่นางกำนันน้อยใหญ่ที่หมอบเข้าเฝ้าอยู่ว่า
เราจะไปนครลงกาจงจัดการคัดเลือกนางผู้แน่งน้อยงดงามห้าร้อยนางให้ขึ้นรถแก้วไปพร้อมกับเรา
นางสนองพระโอษฐ์รับพระบัญชาแล้วจึงเร่งออกไปจัดการตามรับสั่งแต่ละนางต่างก็ขัดสีกายลูบไล้เครื่องหอมทาแป้งแต่งกายด้วยผ้านุ่งห่มสีไม่ซ้ำกันหวีผมใส่น้ำมันส่องกระจกเก็บไรผมจนเรียบร้อยแล้วจึงได้พากันมารอรับเสด็จ เมื่อถึงเวลารุ่งสางท้าวสหัสเดชะและพระอนุชามูลพลัมต่างก็ทรงส่งน้ำสุคนธาฉลองพระองค์เกราะเพชรแซมทับทิมสองพันกรของท้าวสหัสเดชะกุมสรรพอาวุธไว้มั่นส่วนพระอนุชานั้นใช้หอกเป็นอาวุธประจำกายจากนั้นทั้งสองพระองค์จึงเสด็จมาขึ้นรถชัยพระอนุชาทรงรถคันหน้ามีพระเชษฐาทรงรถคันใหญ่ตามหลังโดยมีนางสนมทั้งห้าร้อยนางตามเสด็จขึ้นมหาพิชัยรถของท้าวสหัสเดชะซึ่งเทียมราชสีห์สี่พันตัว เมื่อทั้งกองทัพของนครปางตาลมาถึงกรุงลงกามูลพลัมทรงมีบัญชาว่า
หยุดทัพไว้ที่นอกพระนครก่อน
แล้วพระอุปราชจึงลงจากรถทรงเสด็จดำเนินไปยังพิชัยราชรถ
ขอเดชะองค์พระเชษฐาขอพระองค์ทรงตั้งมั่นอยู่นอกพระนครเสียก่อนพระเจ้าค่ะหม่อมฉันจะเข้าไปทูลเจ้ากรุงลงกาให้ทรงเสด็จออกมารับพระองค์เข้าสู่ราชธานีให้สมพระเกียรติพระเจ้าค่ะ
จากนั้นมูลพลัมก็กลับไปขึ้นรถส่งแล้วขับเข้าไปในนครลงกา ฝ่ายพญาทศกัณฐ์เมื่อรู้ว่าพระสหายเสด็จมาก็ทรงยินดีพระทัยดุจได้สมบัติพัสถานสริงคารบริวารทั้งไตรจักรทรงยิ้มอย่างอารมณ์ดีออกมารับพระสหายขึ้นไปยังปราสาทเมื่อกล่าวทักทายกันแล้วพระสหายทั้งสองก็สวมกอดกันอย่างยินดีแล้วมูลพลัมจึงถามว่า
อันศัตรูที่มารุกรานท่านนั้นมีถิ่นฐานบ้านเมืองอยู่แห่งใดเป็นสุริยวงศ์เผ่าเหล่าใดหรือท่านจึงได้อหังการบังอาจเช่นนี้
ทศกัณฐ์ตอบว่า
พวกอันธพาลที่ยกมานี้มีนามว่ารามและลักษณ์ทั้งสองเป็นหน่อท้าวทศรถเป็นหลานขององค์อัชบาลแห่งบุรีอยุธยามีฤทธิ์ด้วยพระแสงศรทั้งพลวานรก็แกล้วกล้าพากันยกพลข้ามสมุทรมาเคี่ยวสังหารสุริยวงศ์แห่งนครลงกาเรานี้มองมิเห็นผู้ใดที่จะมาล้างพวกนี้ได้จึงได้ไปเชิญท่านผู้เป็นสหายร่วมชีวันให้มาร่วมกันคิดหาวิธีกำจัดศัตรูนี่แหละท่าน
พญามูลพลัมได้ฟังก็ขัดเคืองพระทัย
พระสหายเหตุใดมิแจ้งให้เรารับรู้เสียก่อนหน้านี้เล่าพระองค์ทำประหนึ่งว่าเราไม่ใช่สหายรักกันดูเถิดท่านทรงปล่อยเรื่องให้ยืดยาวจนสูญเสียพระญาติวงศ์เป็นเรื่องใหญ่หลวงถึงเพียงนี้ก็แค่มนุษย์ตัวเท่าแมงวันจะมีฤทธิ์สักเพียงใดกันเชียวพญาทศกัณฐ์บัดนี้พระเชษฐาของเราทรงทราบเรื่องและทรงกริ้วเป็นอันมากพระองค์ทรงยกกองทัพใหญ่มาช่วยดับเข็นให้เย็นทั้งเวียงชัยเพลานี้พระองค์ตั้งทัพอยู่นอกพระนครขอพระองค์จงเสด็จไปทูลเชิญองค์สหัสเดชะให้เข้ามาร่วมคิดการสังหารศัตรูเถิด
ทศกัณฐ์นั้นแสนที่จะดีพระทัยถึงกับหัวเราะออกมาได้
องค์สหัสเดชะท่านเสด็จมาด้วยหรือนี่ <laughs> ดีดีจริง เราออกไปรับเสด็จกันเถิดท่านมูลพลัม
แล้วทั้งสองพระองค์ก็ขึ้นรถเสด็จออกจากนครลงกาไป เมื่อท้าวสหัสเดชะเห็นทศกัณฐ์เข้ามาบังคมก็ยินดีปรีดา
ดูก่อนทศกัณฐ์อันข้าศึกนั้นมีกำลังแกล้วกล้าสักเพียงใดบรรดาสุริยวงศ์พรหมารจึงต้านฝีมือมิได้เมื่อรู้ข่าวตัวพี่ก็ร้อนใจดังนอนอยู่บนกองเพลิงต้องรีบเกณฑ์ทหารน้อยใหญ่ด้วยหวังจักมาช่วยรบกำจัดศัตรู
ทศกัณฐ์ตอบอย่างยินดี
ลักรามผู้อหังการนั้นชำนาญในการสอนอย่างร้ายกาจฝ่าบาทส่วนหมู่โยธีกระบี่ไพรทั้งเจ็ดสิบเจ็ดสมุทรนั้นก็ว่องไวแต่ละตนล้วนเหาะเหินดำดินได้อีกทั้งยังฆ่าไม่ตายอีกด้วยฝ่าบาท
ท้าวสหัสเดชะได้ฟังก็แค้นเคืองพระทัยแทนเจ้ากรุงลงกา
เม่เม่เหตุใดมนุษย์กับลิงไพรมาทำอวดหาญมิรู้ว่าจะวายปราณด้วยมือพระการอันเรืองยศเสียแล้ว
ทศกัณฐ์นั้นแสนจะดีใจ
พระเมตตาของฝ่าบาทในครั้งนี้นับเป็นพระคุณยิ่งฟ้าทาตรีหม่อมฉันขอเชิญเสด็จพระองค์เข้าไปพักหมู่โยธีในนครลงกาก่อนเถิดพระเจ้าข้า
ทศกัณฐ์นำขบวนมาจนถึงหน้าประตูเมืองแต่ก็เกิดปัญหาขึ้น
แลดูแล้วรถทรงของสมเด็จพระเชษฐาธิบดีนั้นสูงใหญ่กว่าช่องประตูเมือง เอาเช่นนี้ ท่านเสนามโหทรจงเร่งไปรื้อกำแพงเมืองทางเบื้องทักษิณออกเสียก่อน ปรับพื้นให้ราบเสียด้วย รถขององค์สหัสเดชะจักได้แล่นเข้าเมืองไปได้
ครั้นทุกอย่างเรียบร้อยท้าวสหัสเดชะจึงได้ให้เคลื่อนรถมณีเข้าสู่นครลงกา ในระหว่างทางพระองค์ก็ทรงพิจารณาบ้านเมืองอันงดงาม
อันกรุงลงการาชฐานแสนสนุกโอฬารไม่มีใดเปรียบ
พญาทศกัณฐ์เชิญทั้งสองพระองค์ขึ้นบนปราสาทแก้วให้องค์สหัสเดชะนั่งเหนือบัลลังก์อาสน์ท่ามกลางเหล่าอมาตย์ที่หมอบเข้าเฝ้าแล้วมีบัญชาว่า
ท่านมโหทรจงบอกพนักงานให้แต่งเครื่องอันโอฬารมาถวายสมเด็จพระเชษฐาและเลี้ยงทั้งกองทัพของพระองค์ทั้งข้าวเป็ดไก่ชัยบาลของข้าวหวานยกมาให้ครบด้วย
มโหทรรับพระบัญชาแล้วรีบออกมาแจ้งแก่กรมวังให้หมายบอกวิเศษนอกวิเศษในฝ่ายวิเศษเมื่อแจ้งหมายก็วิ่งวุ่นกันเป็นพลวันบ้างคั่วบ้างแกงพะแนงบ้างปิ้งบ้างครบทั้งข้าวหวานล้วนแล้วแต่โอชา ฝ่ายนางมณโฑก็ได้จัดนางกำนันซ้ายขวาผู้มีรูปลักษณ์ดังนางอัปสรสวรรค์สิบสองตนให้ยกเครื่องตามกันขึ้นไปถวายพญายักษ์ทั้งสามบนปราสาท อ้าวเชิญเชิญเชิญทั้งสองพระองค์เสวยโภชนาให้สำราญพระทัยนางกำนันทั้งสิบสองนางก็ถวายรับใช้บ้างรินสุราบ้างพัดโบกวีนางบำเรอก็ขับเพลงเสียงหวานประสานกับกรับฉิ่งรำมนาและเครื่องดีดสีจากวงมโหรีนางระบำก็รำฟ้อนสร้างความเพลิดเพลินให้แก่พญายักษ์ทั้งสามทางด้านโรงครัวนั้นก็ยังคงวุ่นวายจัดเตรียมอาหารสำหรับเลี้ยงกองทัพของนครปางตาลมีทั้งข้าวทั้งหวานนางวิเศษทั้งหุงต้มปิ้งจี่ยำพล่าอุตลุดวุ่นวายมีทั้งช้างสารคั่วแกงพะแนงอั่วทอดมันควายชุบไข่ใช้แกล้มกับเมรัยต้มกลั่นมาอย่างดีเสร็จแล้วก็ยกออกมาตั้งเรียงไว้อย่างเป็นระเบียบที่หน้าพระลานทหารนครปางตาลต่างก็เข้าล้อมวงในทันทีอร็ดอร่อยสำราญใจเมาไม้ลุกขึ้นเต้นรำกันอย่างสนุกสนาน เมื่อเสวยอาหารเรียบร้อยแล้ว ท้าวสหัสเดชะก็เอ่ยกับทศกัณฐ์ว่า
อนิจจามนโทมเหสีของเจ้า หน้าตาเศร้าสร้อยอีกทั้งยังสู้ผอมไป คงจะอาลัยถึงลูกรักหนักหนา อย่าได้ห่วงเลย พี่จะช่วยการสงครามในครั้งนี้เองจะสังหารให้สิ้นทั้งรามลักษ์ผู้บังอาจ ด้วยคทาวุธที่องค์พรหมประทานให้พี่ คทาวุธนี้ทรงอานุภาพยิ่งใต้ฟ้านี้มีเพียงพี่เท่านั้นที่ได้ครอบครองแม้นชี้ข้างต้นก็ตาย ชี้ปลายกลับเป็นขึ้นมาได้สัมมหาอะไรกับมนุษย์ตัวเท่าไรและพวกลิงไพรสาทานเหล่านั้น
ได้ยินเช่นนั้นสิบปากของทศกัณฐ์ก็หัวเราะร่า สิบหน้าผ่องใสดังดวงจันทร์ทรงกลด
ทีนี้พวกศัตรูจะสิ้นไปหมดด้วยพระเดชา <laughs> ตัวข้านี้จะยกพลตามพระเชษฐาไปด้วยใครจะตามไปดูน้ำหน้าสองมนุษย์กับวานอนสารเลวพวกนั้นนัก
ท้าวสหัสเดชะจึงมีพระบัญชาว่า
ท่านเสนาจงไปเตรียมกองทัพไว้ให้พร้อม เราจะออกไปปราบข้าศึกแต่ในนาทีเดียวพร้อมๆกัน
เสนาปางตาและเสนาลงกาต่างก็เร่งพากันไปจัดพล โดยให้พระอุปราชมูลพลัมคุมพลสามสิบสมุทรเป็นทัพหน้า ทัพหลวงนั้นนำโดยท้าวสหัสเดชะ และให้พญาทศกัณฐ์คุมพลจากนครลงกาสามสิบเจ็ดสมุทรเป็นทัพหลัง เมื่อจัดทัพเรียบร้อยแล้วพญายักษ์ทั้งสามจึงได้เสด็จทรงสรงน้ำ แต่งองค์ สวมเกราะเพชรเจียระไนแต่ละองค์ก็ทรงอาวุธประจำกาย แล้วจึงเสด็จมาขึ้นรถศึก คันหน้าเทียมคชสีห์สองพัน คันถัดมาเทียมราชสีห์และคันสุดท้ายเทียมด้วยเสือ แล้วสารถีก็ขับรถทะยานออกจากนครลงกาไปอย่างรวดเร็ว ท่ามกลางเสียงโห่ร้องกึกก้อง และเสียงประโคมค้องกลองปี่และแตรสัง ในคลิปนี้นะคะมีเมนูอาหารเมืองยักษ์มากมายเลยค่ะ ท้ายคลิปนี้จะขอพูดถึงคำว่าพะแนงหรือพะแนงนะคะ เป็นคำที่ยืมมาจากภาษาเขมรค่ะ สองคำนี้มีความหมายเหมือนกันนะคะ แปลว่าเอาขาไขว้กันค่ะ มีเรื่องเล่าเคยเล่าเรื่องพับพะแนงเชิงไปแล้วนะคะ แต่ในคลิปนี้จะพูดถึงพะแนงที่เป็นอาหารค่ะ มาจากคำว่าไก่พะแนง ซึ่งหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชได้เคยอธิบายไว้ว่า เป็นเมนูอาหารแต่โบราณนะคะ สมัยก่อนเขาจะเอาไก่ทั้งตัวมาทาพริกแกงผสมกับหัวกะทิค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเอาขาทั้งสองข้างของไก่นะคะไขว้กันแล้วก็ดันเข้าไปเก็บไว้ในท้องค่ะ แล้วก็ทำให้สุกด้วยวิธีการย่างไฟค่ะ แต่วิธีนี้จะเสียเวลามากเลยค่ะ ตอนหลังมาพ่อครัวแม่ครัวก็ประหยัดเวลาด้วยการนำไก่มาสับเป็นชิ้นๆ แล้วก็ผัดกับเครื่องแกงแทนนะคะ แต่ก็ยังคงเรียกเมนูนี้ว่าไก่พะแนงค่ะ อย่าลืมช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วพบกับมีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ